รีวิวโรตียามดึกนะคะ แบบนิ่ม แล้วก็แบบกรอบนะคะ เขาก็จะมีรายการให้เราติ๊ก ว่าเมื่อเป็นโรตีแบบไหนนะคะ มีชื่อร้านอยู่นะคะ เป็น เอ่อ ชื่อร้านอะไรอะ แตออโรตีชาชักเพชรบุรีนะคะ ชิมแล้วอร่อยค่ะ แบบนิ่มแล้วก็แบบกรอบ แล้วก็นมนี่เขามีให้ใส่ ก็ใส่เอาเองนะคะ นมน้ำตาล นี้ชาชักนะคะ อ่า ร้านนี้นะคะ อร่อยค่ะ โรตีกับชาชัก ชื่อร้านอะไรคะ
ร้านแต่อค่ะ
แต่อนะคะ โรตีชาชักนะคะ โอ้ อันนี้เขาเรียกอะไรคะ มัตตบะ อ๋อ นี่เครื่อง ไส้ไก่ เป็น เป็นเนื้อไก่ แล้วก็กล้วยนะคะ ออกมาเป็นแบบนี้ มีทั้งแบบกรอบ อันนี้ก็เป็นแบบกรอบใช่ไหมคะ แบบนิ่มแบบกรอบนะคะ อ๋อ แล้วกินกับเครื่องเคียงอันนี้นะคะ นี่นี่มีหลากหลายเมนูชาชักตรงนั้นเขาก็มีนะคะ เราก็ได้กินชาชักของเขาแล้ว อันนี้กินจนหมดแล้วอร่อยนะคะ หอมมากเลยชาเขาค่ะ นะคะ มาอุดหนุนกันให้ได้นะคะ อยู่ตรงเพชรบุรีซอยเจ็ดใช่ไหมคะ ตรง ตรงนี้เขาอยู่หน้าร้านที่นอนเพชรบุรีนะคะ ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ อ๋อ หกโมงครึ่งถึงเที่ยงคืนนะคะ ต้องรีบมากินนะคะ เดี๋ยวร้านเขาจะปิด ต้องมาก่อนเที่ยงคืน คนเยอะมากเลยค่ะ คนเยอะเลยนะคะเนี่ย อ๋อ ขายเฉพาะเย็นทุกวันใช่ไหมคะ ไม่มีวันหยุด อ๋อ วันจันทร์หยุด เทศกิจไม่ให้ตั้ง อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ชาชัก อืม ชาชักน่ากินมากเลย เออ ชักโชว์ไหมอ่ะ เออ เออ ชักโชว์จริง เออ ชาชักก็ต้องชักโชว์สิ ไหนดูสิ มีคนสั่งหรือยัง
เอาแบบไหนเอาแบบ
อ่า จัดไป จัดไป นี่ นี่ นี่เขาชาชัก แต่ออนะคะ ปากซอย ปากซอยเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเขาชักโชว์เลย นี่ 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 โอ้โหทำเก่งมากเลยอ่ะ โอ้ มีลีลา นี่ โอ้เป็นเราทำนะเราเราทำหกหมดเลย <laughs> แต่นี่อันนี้เขาทำเก่ง
ปล่อยปล่อย
อุ้ย
ยังไม่พอเอาอีกสิบรอบค่ะ
อ๋อ โอ้ สุดยอด สุดยอดพอแล้วค่ะ
พอแล้วแม่พี่เขาเหนื่อยหมดแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออ ทำ กล้ามขึ้นแล้วน่ะ
โอ้ นี่ไง